สำหรับใครก็ตามนะครับที่อยากจะมี Passive Income จากอสังหาริมทรัพย์ที่ได้ปันผลผลตอบแทนประมาณ 15% เนี่ยนะครับต่อปีต้องห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับผมคิมฮะคุณอยู่กับช่อง Property Expert Live ที่มาพูดคุยกันถึงเรื่องอสังหาริมทรัพย์นะครับในคลิปนี้ผมชวนมาคุยกันถึงเรื่องของแนวทางในการที่จะหา Passive Income จากอสังหาริมทรัพย์ผมเชื่อว่าคนหลายคนก็จะรู้อยู่แล้วว่าอสังหาเนี่ยมันก็ทำค่าเช่าได้ถูกไหมฮะแต่ต้องบอกเลยว่าการหาเงินจากอสังหามีหลายรูปแบบมากบางคนจะนึกถึงการเป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์การปล่อยเช่าการ flipping เอามาขาย renovate ต่างๆนานาเยอะแยะแต่วันนี้จะพูดถึงอันนึงคือตัวขายฝากนั่นเองครับส่วนตัวผมเนี่ยไม่ค่อยทำเรื่องของขายฝากนะแต่ว่าวันนี้ผมเชิญพี่คนหนึ่งมาที่เป็นกูรูด้านการขายฝากเลยนะครับที่เราปิดดีลเนี่ยเกินหลัก100 ล้านนะครับแล้วก็มีการดูแลพอร์ตลงทุนเนี่ยให้กับคนเศรษฐีอะไรมากมายเนาะซึ่งคนนี้ไม่ใช่ใครครับนั่นคือโค้ชเต๊ะเซียนขายฝากนั่นเองครับอย่างแรกเลยพี่เต๊ะเนี่ยเป็นเพื่อนผมมาหลายปีแล้วพี่ประมาณ 7-8 ปี
โอ้โห 7-8 ปีได้
นานมากแล้วอย่างน้อยขอให้นำตัวเองว่าเป็นใครมาจากไหนทำอาชีพอะไรแล้วทำไมเนี่ยเข้าสู่วงการการขายฝากได้ครับพี่
อ๋อจริงๆแล้วเนี่ยนะครับเรารู้จักกันที่หลักสูตรคอนโดหลักสูตรหนึ่งคือตอนนั้นเนี่ยผมลงทุนคอนโดอยู่ก่อนหน้านั้นแล้วเรามี background คล้ายๆกันนะที่เมื่อกี้ได้คุยกันคือเราจบ
ครับ
computer science คิมจบวิศวะคอมถูกไหมจริงๆผมเริ่มลงทุนก่อนที่จะมาเรียนพอมาเรียนแล้วเนี่ยเฮ้ยมันได้เปิดโลกกันขึ้นมานะครับตอนนั้นเราลงทุนคอนโดอยู่แล้วนะครับก็กำลังมองหาการลงทุนใหม่ๆเพิ่มเติมนะครับแล้วก็ดูด้านอพาร์ตเมนต์นะครับเสร็จแล้วก็มาเจอเพื่อนคนหนึ่งเนี่ยที่รับขายฝากนะครับเราก็เลยสนใจและคุยกันมันเริ่มรับขายฝากจากจุดนั้นเลยนะครับผ่านจุดนั้นไปถึงวันนี้ก็ประมาณ8ปี อ่า
ใช่ใช่ที่จริงต้องบอกว่าอสังหาให้เช่าเนี่ยเป็นเหมือนจุดเริ่มต้นของคนหลายคนเพราะว่าหนึ่งคืออาจจะเข้าใจง่ายแล้วก็ใช้เงินกู้จากทางแบงก์ในการลงทุนได้แล้วก็ไม่ซับซ้อนปล่อยเช่าทุกคนก็ต้องอยู่อาศัยถูกไหมฮะแต่พอเราเริ่มมีความรู้เรื่องของอสังหาให้เช่าแล้วเนี่ยหลายคนจะมีเส้นทางของตัวเองบางคนจะไปทาง
อืม ใช่ อืม อืม อ่าฮะ อืม
developer ไปก่อสร้างไปทำกรมบังคับคดีคือต้องบอกว่าอสังหาริมทรัพย์เนี่ยผมเชื่อนะพี่เต้นะเป็นอาชีพที่แบบรู้แล้วปุ๊บมีได้เงินอ่ะคือคุณแค่ลงทุนเป็นเลือกทรัพย์เป็นเนี่ยมันออกได้หลายหน้ามากอ่ะลงทุนเองก็ได้เห็นไหมเป็นนายหน้าก็ได้
อ่าใช่ใช่ใช่ ใช่ ใช่ ใช
หรือ่ว่าจะตกแต่งซื้อถูกขายแพงเป็นอะไรนะข้อไฟฝากได้หมดเลยดังนั้นเนี่ยพอเรามีความรู้อสังหาการเลือกทรัพย์เป็นนะครับมันต่อยอดได้เยอะมากซึ่งหนึ่งนั้นคือการขายฝากนั่นเองในที่จะชวนคุยว่าเฮ้ยแล้วขายฝากเนี่ย มันดีนั่นเชียวเหรออ่ะทำไมเขาไม่ไปกู้แบงก์อ่ะพี่ 3%ต่อเดือนมันแพงไปพี่เต้นี่โหดเปล่าขนาดนั้นหรือเปล่า
อ่า จริงๆแล้วเนี่ยการขายฝากเนี่ยก็คือการปล่อยเงินกู้ประเภทหนึ่งนะครับโดยมีหลักทรัพย์เนี่ยที่เป็นอสังหาเนี่ยค้ำประกัน
อ่า อืม
นะครับโดยสมมุติว่าคอนโดอันเนี้ยราคา1ล้านถูกไหมครับเราก็จะปล่อยขายฝากกันที่ครึ่งหนึ่งนะครับก็คือ500,000
อืม ครับ
นะครับส่วนจำนองก็เหมือนกันแต่ว่าเราจะปล่อยจำนองเนี่ยแค่ประมาณ 30% ก็คือประมาณ 300,000
อืม
นะครับโดยทำธุรกรรมถูกต้องตามกฎหมายนะที่กรมที่ดิน และดอกเบี้ยสูงสุดนะก็คือ 15% ต่อปีนะครับหรือว่าอย่างต่ำๆที่มีการก็ประมาณ
อืม
9% ต่อปี
อ่า
อยู่ในช่วงเล็กนี้ 9-15 นะครับ
ครับ ก็แปลว่าคนที่แบบกู้ไม่ได้หรือว่าต้องใช้เงินด่วน
อือฮึ
แล้วบางครั้งแบงก์เนี่ยก็คืออาจจะมีความเสี่ยงที่แบงก์แบบอาจจะไม่เห็นตัวเลขว่าเฮ้ยถ้าปล่อยกู้ไปฉันจะไม่คุ้มเสี่ยงก็เลยอาจจะไม่ได้เอาลูกค้าตรงนี้แล้วกันถูกไหมฮะ
อันดับแรกเลยนะ อาชีพที่คิดว่าน่าจะกู้ได้กู้ไม่ได้นะที่ทำมา
อ่า
8-9 ปีเลยนะ
อ่า
ข้าราชการเกษียณ
เออ
จริงๆแล้วเนี่ยเขามีบำนาญนะ
อ่าอ่าจริงจริง
สมมติบำนาญเดือนละ 30,000 เนี่ย
เออ
คิดว่าน่าจะกู้ได้ใช่ไหม
อืม
กู้ไม่ได้นะครับสมมติว่าเขาจำเป็นต้องใช้เงินก้อน
อืม
ถูกไหมแต่มีบำนาญ มีบ้านด้วยที่ผ่อนหมดแล้วด้วย
อืม
โอ้โหวินัยดีมากเลยกู้แบงค์ไม่ได้ครับ
เพราะว่าที่มาได้ใช่ไหมฮะมันเป็นบำนาญ
มันเป็นบำนาญ
อ่าไม่มีอาชีพไม่มีอาชีพแล้ว
กู้แบงค์ไม่ได้ ไม่มีอาชีพแล้วกู้แบงค์ไม่ได้นะครับอาชีพรับเหมาเป็นถึงเจ้าของบริษัทนะ
อ่า เออจริงจริง รวยนะ
รับเหมาใหญ่โตเลยมีที่ดินมีโกดังมีนู่นมีนี่ถูกไหมครับสมมติอยู่ดีๆโชคดีได้โปรเจกต์
เออ อ่า อืม
เฮ้ยคุณต้องเข้าเลยนะ15วันเซ็นสัญญาเข้าเลย15วันกู้แบงค์ยังไม่ทันเลย
อ่า
แต่เขามีโกดังนะ
อ่า
มีตึกมีอะไรพวกนี้นะครับก็มาเป็นลูกค้าเราได้
อ่าแปลว่ามีคนตั้งใจที่แบบยอมรับดอกเบี้ย rate นี้อยู่แล้วแล้วเขาก็มีหลักประกันของเขาก็คือเขาไม่ใช่แบบเฮ้ยมาแปะโป้งแบบว่าเซ็นค้ำประกันไม่มีโอ้ไม่เอาด้วยนะ
ใช่ ไม่มี ก็ในบางทีแล้วเนี่ยเขาอาจจะมาขายฝากหรือจำนองเราไว้ก่อน
<laughs> ครับ
ถูกไหมครับแล้วในระหว่างนั้นเนี่ยสัก6เดือนก็ไปยื่นกู้แบงก์
อ๋อ
แบงก์อาจจะผ่าน3เดือน6เดือนก็ค่อยสลับไปดอกเบี้ยถูกแต่มันมีความจำเป็นเร่งด่วนไง
อืม
อันนี้คือเร่งด่วน
อืม โอเคอันนี้คือภาพรวมนะก็คือการปล่อยกู้โดยใช้อสังหานั่นแหละที่เขามีอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเขาอาจจะมีที่มารายได้ที่อาจจะแบบไม่ได้เหมาะสมกับทางแบงก์ไม่ชัดเจนอาจจะไม่เหมาะสม
นะครับ ใช่ใช่ ไม่ชัดเจน ไม่ชัดเจน ไม่สามารถกู้ได้คร่าวๆก็คือไม่สามารถกู้ได้ในทุกๆเหตุผลแต่มีทรัพย์สินที่ปลอดภาระแล้วหรือว่าถ้ายังไม่ปลอดก็
อ่า อ่าเยอะ
เขาเรียกว่าวงสมมุติว่าเมื่อกี้เราพูดถึงตัวอย่าง คอนโด1ล้านใช่ไหมเราปล่อยขายฝาก500,000ใช่ไหมในบางเคสเนี่ยเขาอาจจะผ่อนไปแล้วเหลือสัก200,000ก็มาขายฝากได้เหมือนกัน
ครับ อืมอืม อ่า อ๋อก็คือเป็นติ่งๆก็ได้เหมือนกัน
คือติดอยู่ไม่ถึงครึ่งก็ยังมาขายฝากได้เหมือนกัน
โอเค อ่าโอเคอันนี้คือภาพรวมครับผมเชื่อว่าคนเห็นแล้วต่อไปจะคุยกันถึงเรื่องโอกาสแล้วก็ข้อดีของมันถ้า
นะครับ อืม
อาชีพเยอะแยะพี่flipping นายหน้า
อ่า อ่า
ทำไมต้องเป็นขายฝากแล้วพี่ว่ามันมีเสน่ห์แล้วมันทำเงินต่อโตในที่พี่มองอะยังไงบ้าง
ต้องบอกว่าอาชีพในอสังหาเนี่ยมันมีมากมายนะครับเพียงแต่ว่าการที่ผมเลือกขายฝากเนี่ยผมมองว่ามันเป็น pure การลงทุน มันคือ
เพียวเลย
passive income ของจริง
อ่าอ๋ออันอื่นไม่ใช่เหรอ
อันอื่นเนี่ยในหน้าเนี่ยมันก็ต้องวิ่งไปคุยวิ่งไปดีลวิ่งไปเปิดถูกไหมมันกว่าจะปิด1ดีลได้เนี่ยมันก็ใช้เวลา
อ่าอ่านั้น active นะ ครับ
นะครับหรืออย่าง flipping เนี้ยนะครับมันก็อาจจะต้อง เซ็นสัญญาเสร็จไป renovate ไปประกาศขายมันก็จะบวกกับ
อืม
renovate บวกนายหน้า
อ่า
หรือประมูลทรัพย์บังคับคดีเนี้ย คือมันเป็นงานที่ต้อง action ต้อง active เยอะนะครับแต่ขายฝากนะครับสมมุติว่าเอาเคสแบบง่ายๆจบไวๆสวยๆนะก็คือว่าลูกค้าส่งทรัพย์มาสมมติเป็นคอนโดที่เราคุ้นเคยอยู่แล้วแล้วก็ตอบตกลงรับได้เลย
อืม อ่า สมมตินะวันนี้ผมเป็นคนที่แบบว่าร้อนเงินนะคุณร้อนเงินแต่ผมมีบ้านอยู่อังกฤษเรือบาทอะไรที่พูดตะกี้นี้
อ่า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  อ่า อ่า อ่าอ่าอ่า
แล้วพี่เต้อยู่อาจจะรู้จักราคาไทยอยู่แล้วเปิดในเน็ตดูเฮ้ยสมมติ5
อ่าครับผม
ล้าน
อืม
ผมขอ2.5 ล้านพี่เฮ้ยราคาขาย5 ล้าน2 ล้านห้าน่าจะพอไปได้
ถ้าเป็นผมนะ
ถูกไหม อ่ะเอาไหม
ผมต้องบอกรับเลยห้ามไปทำกับใครนะ
อ๋อ
เจอกันพรุ่งนี้กรมที่ดินเดี๋ยวพี่ไปดูบ้านคิมก่อนตอนเช้าแล้วบ่ายแล้วสายแล้วก็ไปกรมที่ดินเลยพี่ก็ไปธนาคารซื้อแค่เช็คแล้วก็ไปกรมที่ดินจบเลย
อ๋อ จบ
ง่ายๆอย่างนี้เลย
2 วันเสร็จวัน2วันเสร็จเลย
อ่าใช่
แปลว่าก็คือเร็วกว่าแล้วก็ในฝั่งของผู้กู้เนี่ยต้องบอกว่าเอ้ยเอาเปรียบหรือเปล่าบ้านต้อง5 ล้านเอามาค้ำแค่2 ล้าน 5บางครั้งเขาไม่ได้อยากให้หยุดไงถูกไหมฮะเขาต้องการเงินด่วนแล้วเขาคิดว่าถ้าเขามาส่งคืนก็ได้ทรัพย์คืนมานะฮะ
ครับ อ่าฮะ
ในฝั่งของผู้ขายฝากหรือผู้ให้กู้โอ้ยทรัพย์5
อืม
ล้านถ้าสมมติเกิดเหตุไม่คาดฝันแล้วกัน
เกิดเหตุไม่คาดฝัน
ก็ยังพอขายได้วะอาจจะ discount แล้ว4
อ่า
ล้านอ่ะน่าจะพอปล่อยได้
อ่าใช่
ไม่เสี่ยง
ยอดประมาณนี้เลยอ่า
มันก็เลยเกิดเป็นจุดสมดุลทั้งสองคนคนขอกู้ก็ไม่คิดว่าตัวเองจะปล่อยนะก็ต้องเอาเงินมาจ่ายถูกไหมฮะนั้นเนี่ยก็เลยจุดสมดุลกันนะครับแต่ซึ่งถ้าเป็นฝั่งของแบงก์เองอ่ะแบงก์ก็ต้องบอกว่าไม่ค่อยชอบยึดกับแบงก์อ่ะกว่าจะเจรจากว่าจะแบบถูกไหมฮะโอ้โหต่อรองกว่าจะยึดทรัพย์กว่าจะเข้ากรมบังคับคดีมันจะมี
อ่า อืม ใช่ใช่
process เยอะแล้วแบงก์ก็จะไม่ได้เก่งเรื่องเงินขายด้วยบางครั้งประเมินทุนจมอ่ะไม่ชอบ
ใช่ ใช่
แต่เราเนี่ยอาจจะแบบว่ารับเสี่ยงได้มากขึ้นแล้วก็แบบอาจจะมีความเจาะจงเรื่องทรัพย์แม่นกว่า
อืม อ่าฮะ
แบงก์ละกันนะครับอันนี้คือภาพรวมต่อไปพูดถึง
ใช่
กำไรก่อน
อืม
ซึ่งผมเคยเห็นเทคนิคหนึ่งผมเห็นว่าหลายๆแบงก์เนี่ยชอบรับพวกทรัพย์ขายฝากแหละ หมายถึงว่าหลายคนคิดว่าขายฝากจะเป็นเหมือนแค่การปล่อยกู้เฉยแต่มันมีการทำความซับซ้อนกับมันเช่นเอาทรัพย์นี้ขายฝากไปเอาของเงินแบงก์ต่ออะไรเงี้ย
อืม อืม อ่าฮะ อ่า
มาทำเกี่ยวกับมิติก็คือมันจะมีมิติที่ต่อยอดได้เยอะนะครับซึ่ง
อืม
พี่เต้ช่วยแชร์เทคนิคหนึ่งเลยที่แบบว่าอาจจะเพิ่ม ผลตอบแทนจาก 15% อาจจะมากกว่านั้นหรืออะไรเงี้ยเฟี้ยวๆมีอะไรแชร์ให้ฟังไหมฮะ
อ๋อก็ต้องบอกงี้ครับว่าในธุรกรรมตรงเนี้ยนะครับในบางทีแล้วเนี่ยอย่างสมมติผมทำธุรกิจถูกไหม
อืม
ผมก็จะมีวงเงินกับแบงก์อยู่
อืม
ถูกไหมสมมติมีวงเงิน OD เลยถูกไหม
อ่าครับ
แล้วก็มีทรัพย์สินหลายตัวถูกไหมที่ปลอดภาระเหมือนกันแต่เราก็จะเอาไปขายฝากคนอื่นใช่ไหมก็ไม่ได้ถูกไหมสมมติว่าเราก็ไปขอ
ครับ
OD แบงก์มา
อ่า
เรามีธุรกิจด้วยถูกไหมได้ OD แบงก์มาสักดอกเบี้ยสักร้อยละ4ร้อยละ5ถูกไหม
อ่า ถือว่าถูกมากนะถือว่าถูกแล้วเนี่ย
อ่า ถูกไหมถูกไหมถูกไหมเฮ้ยแล้วเรามีขายฝากอยู่แล้วร้อยละ15ไง
ใช้ได้แล้วถูกแล้วเนี่ย อ๋อ
อ่า ถูกไหมแล้วก็รับเอาตัวนี้มาแล้วมาปล่อยต่อก็ได้
อุ๊ยอันนี้เจ๋งเลยเหมือนเป็นการแบบว่าบางคนที่เครดิตดี
อ่าอ่า
ที่เขาแบบว่า
เครดิตดี
มีที่มารายได้ที่มั่นคงเนาะแล้วก็มีทรัพย์กับแบงก์คุยกันดีมีเป็นลูกค้าที่ดีเนี่ยดอกเบี้ย
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
OD 5นี่ถือว่าถูกนะถูกนะ
อ่าใช่ใช่
น่าจะเริ่มขึ้นเลยนะอันนี้ถือว่าถูกแปลว่าแต่คนบางคนเขาก็แบบไม่ได้เขาไม่ดีแต่ว่าด้วยแบบเงื่อนไขแล้วกันเนาะ
อ่าใช่ อือฮึอือฮึ
อาจจะกู้ไม่ได้ตอนนั้นทำให้เขาต้องการเงินกู้ด่วนแปลว่าเรามี OD อยู่แล้วมีเงินหมุนอยู่แล้ว
อือฮึอือฮึ
เฮ้ย5%ก็ลองมาปล่อยต่อไหม
อ่าใช่
แปลว่าก็ กินส่วนต่าง 10%โดยที่ไม่ต้องใช้เลย
ไม่มีเงินเลย
ไม่มีเงินเลยอ่ะ
ไม่มีเอาถูกไหมเพราะว่ามีแต่ทรัพย์หรือจะมีอีกเคสหนึ่ง
โอ้โหเทคนิคเยอะนะเทคนิคเยอะ
อ่าถูกไหม มันจะมีพวกแบบคอนโดกู้เกินถูกไหม
เออ ใช่ใช่ใช่
กู้เกินแล้วเอาเงินไปทำอะไร
โอ้น่ากลัวน่ากลัว
ไม่แต่จริงๆแล้วเนี่ย
<laughs> น่ากลัว
ก็ต้องบอกว่าในช่วงหนึ่งเนี่ย
เออ
มันฮิตกันคอนโดกู้เกินถูกไหมสมมติว่ากู้เกินกัน20%
ใช่ใช่
5 ล้านกู้เกินก็ล้านหนึ่งแล้วนะ ล้านหนึ่งแล้วจะไปทำอะไรก็เสียดอกเบี้ยถูกไหม
ประมาณ 3% 4% 5%
ก็ไปปล่อยต่อได้ ก็ไปปล่อยขายฝากต่อได้อ่า
อ๋อแปลว่าเราพยายามจะเอาดอกเบี้ยแบงค์ที่ราคาถูก
อ่า
อาจจะเป็น housing loan
อ่าใช่
หรือว่าเป็นแบบว่า OD ที่โหแล้วถูกมากหรือว่าเป็น
อืม อืม ถูกมากอ่า
คือเรามีคนทำธุรกิจจะมีอยู่แล้วเงินหมุน
มี ใช่ใช่
ถ้าเงินยังไม่ใช้อะไรสมมติเคสนี้สักปีนึงก็ไปพักเงินเอาดอกเบี้ยก่อนก็ได้ถูกไหมฮะ
อืม อ่าใช่ใช่ใช่
โอเคอันนี้ก็เป็น
อ่าฮะ
ภาพเทคนิคเล็กนะอันนี้แค่เทคนิคเล็กนะเฮ้ยแต่
เล็กๆเล็กๆเล็ก
ว่าคุณสร้าง 10% ที่ไม่มีเงินก็ได้
ๆใช่ใช่
โดยการใช้เงินฝั่งนี้ไปจ่ายฝั่งนั้น
อืม
เอ้ยอันนี้ดีนะครับโอ้โห
ครับ
เดี๋ยวถ้าจะอย่าลืมเพิ่มเติมนะเดี๋ยวคุณไปติดตามช่องพี่เต้ได้เดี๋ยวจะทำช่องด้วยนะ
อ่า อ่าอ่าใช่ใช่เดี๋ยวส่งเพจให้ติดตามแล้วก็จะมีไลฟ์ให้ความรู้ตอบคำถามเชิงลึกเชิงลึก
แต่พี่เต้ ใช่ใช่
ครับผม
ต้องบอกพี่เต้เนี่ยมีหนังสือด้วย
อ่า
เฮ้ยผมเห็นหนังสืออสังหากาลเวลาผมชอบมากผมซื้อด้วยผมซื้อด้วยเรื่องนี้
โอ้ย เออเอาเลยเซ็นไหม
เฮ้ยไม่
<laughs> พี่ต้องขอลายเซ็นคิมมากกว่าอ่าอ่าอ่าครับผม
ได้เอามาแต่ว่าถ้าหลักบางคนเนาะที่ชอบเนาะผมคิดว่ามีเหมือนกันก็คือแบบว่าชอบอสังหา
อืม อืม อืม
เพราะว่าหนึ่งคือมั่นคงเห็นชัดราคาไม่ค่อยตกถ้ามาเนี่ยถ้าได้ราคาถูกเนี่ยโอกาสจะปิดกันขาดทุนสูงมากเลยถ้าได้ราคาถูกกว่า
อ่า อืม
50% ยังไงมันขายได้แล้วก็ถ้าเรามีเงินสดการปล่อยกู้ผ่านอสังหาเฮ้ยมันก็เป็นทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่แบบเนาะแบบไม่อยากจะเหนื่อยมาก
อ่าใช่อืม เพราะว่าเพราะว่าเรามีทรัพย์ ค้ำประกันในมูลค่าครึ่งหนึ่งหรือถ้าเกิดเหตุขัดข้องอ่ะ
อืม
เคยมีเคสที่แบบว่าพี่รับมานานถูกไหมก่อนโควิดแล้วคน เจ้าของเนี่ยผู้กู้เนี่ยเป็นต่างชาติ
ครับ อืม
เราพยายามจะคืนทรัพย์เขานะแต่หาตัวไม่เจอกลับไปแล้ว
อ่า
หลุดตกมาเป็นของเราก็ต้องบอกว่ารับมาเนี่ยหลุดน้อยมากเพราะเราพยายามประนีประนอมเราต้องการแค่กินดอกเบี้ย แล้วก็จะให้คืนไปให้ซื้อคืนไปให้ญาติมาซื้อไปโดยส่วนมากเราจะออกรูปนี้แต่เคสเนี้ยมันไม่สามารถตามตัวเขาได้เขาเป็นคนจีน
อืม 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 อ่า
พอทราบว่ากลับประเทศไปแล้ว
ก็คงทิ้งแล้วล่ะ
อ่าพอหลุดปุ๊บเนี่ยครับมันก็ดูว่าจะวุ่นนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยเรารับมามูลค่าต่ำไง
อ่า
แล้วก็ออกขายได้ก็ได้ส่วนต่างอะไรอย่างเงี้ยครับก็ถือว่ามั่นคงและปลอดภัย
แต่ว่าก็ต้องเลือกให้เป็นนะ
อืม อ่า
รู้เปล่า
อ่า
ราคานี้จริงหรือเปล่าถ้า
อ่าใช่ใช่ใช่อืม
สุดท้ายก็ต้องย้อนแบบว่าคุณต้องมีความรู้อสังหาด้วยแหละนะครับดังนั้นเนี่ยศึกษาอสังหาก่อนนะการเลือกทรัพย์ประเมินราคาอย่างคร่าวๆให้เป็นนะแล้วก็เอาความรู้นี้ไปต่อยอดได้หลายทางอย่างเช่นนายหน้าขายฝาก
อืม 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 อ่า
developer ก็แล้วแต่แต่นี่คือหนึ่งในช่องทางก็คือเป็น
ใช่
ขายฝากนั่นเองนะครับแต่เทคนิคเยอะได้ไปติดตามไปทำพี่เต๊ได้นะครับก็ขอบคุณพี่เต๊นะเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาคุยถึงเทคนิคอื่นๆอีกนะเพราะพี่เต๊เนี่ยอย่างที่บอกขายฝากเป็นแค่หนึ่งขาทำที่ทำเยอะเหลือเกินขยันเหลือเกินต่อไปจะไปคุยกันถึงเรื่องของการพัฒนาที่ดินด้วยบางคนบอกว่าอยากทำที่บ้านคงบ้านขายทำยังไงกำไรหรือเปล่าหรือขาดทุนหรือเปล่าจะมาคุยกันก็สุดท้ายอยากให้พี่เต๊เนี่ยช่วยฝากอะไรสำหรับเพื่อนๆหน่อยแล้วกันนะครับ
ใช่ครับผม <laughs> ได้เลยได้เลยครับผม <laughs> ได้เลย อ่า อืม อืม อ๋อจริงๆเนี่ยอยากฝากแพลตฟอร์มขายฝาก Matching เนื่องจาก pain point ที่ผ่านมาเนี่ยคือเราโดนดอกเบี้ยเนี่ยร้อยละ3ต่อเดือนนะถูกไหมเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่แฟร์เลยนะครับพอเรามาถึงจุดนี้นะครับที่เป็นเรียกว่าเป็นกูรูด้านขายฝากคนหนึ่งละกันนะครับเราก็เลยอยากจะทำแพลตฟอร์ม Matching ขึ้นมานะครับเพื่อช่วยเหลือ ลูกค้าผู้กู้โดยเฉพาะเลยนะครับโดยผมมีเพจ Facebook นะครับว่าลงทุนขายฝากจำนอง by โค้ชเต๊ะก็จะมีหน้าผมอยู่ นะครับในแพลตฟอร์มนี้เป็นยังไง สมมติว่าลูกค้าเนี่ยผู้กู้เนี่ยส่งทรัพย์เข้ามาถูกไหมครับเราก็จะให้ทีมประเมินของเราเนี่ยนะครับที่ออฟฟิศเนี่ยซึ่งมี license เนี่ยนะครับประเมินราคา สมมติว่าทรัพย์ตัวนี้นะครับบ้านหลังนี้นะครับมูลค่าประมาณ5ล้านบาทนะครับถ้าผมก็จะเคาะว่าโอเคเรารับขายฝากที่2ล้าน5นะครับสำหรับผู้กู้นะครับต้องการเปิดเผยดีลนี้ไหมสมมติถ้าไม่ต้องการเป็น private deal นะครับเราก็ส่งให้นักลงทุนของเรานะครับก็จบดอกเบี้ยที่ 15% ต่อปีนะครับแต่ถ้าผู้กู้บอกว่าเฮ้ยช่วยลดดอกเบี้ยลงหน่อยได้ไหม นะครับผมเราก็จะมีเขาเรียกว่า public deal ก็คือว่าเอาทรัพย์ตัวนี้นะครับลงประมูล แข่งกันลดดอกเบี้ยให้ลูกค้า แข่งกันลดดอกเบี้ยให้ลูกหนี้นะครับจบโดยทรัพย์ส่วนมากเนี่ยถ้าทรัพย์สวยๆเนี่ยก็จะจบลงที่ 9% ต่อปี
อ๋อถูกลงเยอะเลย
ถูกลง
อืม
นะครับเพียงแต่ว่าอันนี้เราขึ้นอยู่กับลูกค้าเป็นหลักลูกค้าบางคนเนี่ยเฮ้ยที่ดินแปลงนี้ไม่อยากเปิดเผย อาจจะติดในเรื่องของอาจจะมีชื่อเสียงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราทำเข้ามาช่วยเหลือผู้กู้
อ่า อืม
หรือลูกหนี้เป็นหลักนะครับผมแล้วก็ช่วยแมทกับนักลงทุน
จะได้มีตัวเลือกเยอะๆเนาะไม่แบบว่าโดนกดราคาอะไรอย่างนี้มาก
นะครับ ใช่แล้วเราก็เข้ามาช่วยเหลือนะครับ ลูกหนี้ด้วยนะครับแล้วก็นักลงทุนเนี่ยบางคนก็จริงๆก็มีปัญหานะบางทีมีเงินเยอะไม่รู้จะลงทุนอะไร
เครียดเลย
ดอกเบี้ยแบงก์ก็ต่ำนะ
อ่า
ดอกเบี้ยแบงก์ก็ต่ำนะหรืออย่างกองทุนก็น้อยการลงทุนรับจำนองรับขายฝากเนี่ยนะครับโดยมีดอกเบี้ย 9-15% ต่อปีนี้นะครับก็ถือว่ามั่นคงและแน่นอน
มีทรัพย์ให้เลือกเยอะหน่อย
ใช่ใช่แล้วเดี๋ยวผมก็ช่วยดูแลทั้งหมดเลยนะครับ
โอเค ได้งั้นขอบคุณพี่เต้ที่มาคุยให้ฟังนะงั้นก็ใครสนใจเดี๋ยวผมจะกดลิงก์ข้างล่างเดี๋ยวเอารูปขึ้นแล้วกันนะครับขอบคุณทุกคนนะครับแล้วไงก็เจอคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
นะครับ ครับผม ได้เลยครับผม ครับผมสวัสดีครับ